การโยกย้ายผู้ว่าราชการ ปัญหาที่ถูกละเลยหรือเปล่า ในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รัฐสภาสสพรรคประชาชนจาก สาม จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายและภูเก็ตได้เปิดเผยถึงปัญหาที่เกิดจากการโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัด ในรอบล่าสุดซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าระบบอุปถัมภ์เอื้อพวกพ้องและไม่ได้ยึดความรู้ความสามารถแต่ที่น่าสนใจคือทำไมถึงมีการโยกย้ายบ่อยจนกระทั่งประชาชนในพื้นที่จำชื่อผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ได้และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนพลาดที่จะสังเกตเห็น เชียงใหม่ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด นางสาวเพชรรัตน์ใหม่ชมพูสสเชียงใหม่เขตหนึ่งพรรคประชาชนชี้ให้เห็นว่าการโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดครั้งนี้เป็นการตอกย้ำว่าเชียงใหม่ต้องการผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเพื่อความต่อเนื่องในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาบริการสาธารณะที่ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนโดยเฉพาะในปัญหาฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เชียงใหม่กำลังเผชิญในปัจจุบันแต่ที่น่าสงสัยคือทำไมรัฐบาลถึงเปลี่ยนผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหนึ่งที่กำลังทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนี่เป็นคำถามที่น่าสนใจและควรได้รับคำตอบ เชียงราย การเปลี่ยนแปลงในช่วงวิกฤต นางสาวจุฬาลักษณ์ขันสุธรรมสสเชียงรายเขตหกพรรคประชาชนกล่าวว่าเชียงรายเคยเผชิญกับการเปลี่ยนผู้ว่าราชการจังหวัดในช่วงภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งส่งผลต่อการรับมือภัยพิบัติและครั้งนี้ก็เกิดขึ้นในช่วงที่เชียงรายกำลังเผชิญกับปัญหาสารพิษปนเปื้อนในแม่น้ำกกแม่น้ำสายแม่น้ำรวกและแม่น้ำโขงซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องการการรับมือที่รวดเร็วและต่อเนื่อง แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมถึงมีการเปลี่ยนผู้ว่าราชการจังหวัดในช่วงวิกฤตเช่นนี้นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจและควรได้รับคำตอบ ภูเก็ต การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว นายธิติกัน ธิติพฤทธิกุล สสภูเก็ตเขตสามพรรคประชาชนกล่าวว่าในเวลาเพียง สิบสี่ วันภูเก็ตก็เปลี่ยนผู้ว่าราชการจังหวัดใหม่เนื่องจากความต้องการของผู้มีอำนาจโดยไม่คำนึงถึงปัญหาที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเดิมกำลังรับมืออยู่เช่นการบริหารจัดการน้ำการจัดการพื้นที่สาธารณะและการแก้ไขปัญหาจราจรนี่เป็นคำถามที่น่าสนใจว่าทำไมถึงมีการเปลี่ยนผู้ว่าราชการจังหวัดในช่วงที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเดิมกำลังทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การกระจายอำนาจวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด พรรคประชาชนขอยืนยันว่าการกระจายอำนาจคือการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนในพื้นที่การแต่งตั้งและโยกย้ายข้าราชการควรเน้นไปที่การแก้ปัญหาและพัฒนาที่ตรงกับความต้องการของประชาชนและควรพิจารณาคุณสมบัติของข้าราชการที่มีความรู้ความสามารถที่เหมาะสมกับภารกิจดังกล่าวแทนที่จะโยกย้ายจากระบบอุปถัมภ์และเอื้อประโยชน์ให้กับเครือข่ายในกลุ่มของตน คำถามที่น่าสนใจ ทำไมรัฐบาลถึงเปลี่ยนผู้ว่าราชการจังหวัดในช่วงที่มีปัญหาสำคัญอยู่บ่อยครั้ง การโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดนี้เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับเครือข่ายในกลุ่มของตนมากกว่าการแก้ปัญหาของประชาชนหรือไม่ ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดหรือไม่ เหล่านี้เป็นคำถามที่น่าสนใจและควรได้รับคำตอบจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ประชาชนเข้าใจและมั่นใจในการบริหารราชการของรัฐบาล